ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendo dokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2563 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์กันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจกันได้ด้วยครับ หรือใครจะติดตามอาจารย์ Kendo ก็ add friend ไปที่ หน้าเฟซ เคนโดโคตี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับมาสรุปผลของเมื่อคืนที่อาจารย์ Kendo ให้ไว้ก่อนนะครับคือเมื่อคืนนี้อาจารย์ Kendo ให้ทีมรองเลสเตอร์นะครับ ผลปรากฏเลสเตอร์แพ้ไปนะครับ3-0 นะครับ คู่นี้ไม่ผ่านนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างวูฟแฮมตัน พบกับทีมเซาท์แฮมตันนะครับ ส่วนผลงานของทั้งสองทีมโดยรวมที่ผ่านมาเราไปดูกันนะครับ ทีมวูฟแฮมตันแข่งมาแล้ว 8 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 13 คะแนนนะครับ รั้งอันดับ 11 ครับ ส่วนเซาท์แฮมตันแข่งมาแล้ว 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 16 คะแนน รั้งอันดับ 5 ของตารางนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้ ผลงานของเจ้าบ้านนะครับ ในช่วงนี้ 5 นัด หลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 แต่เกมในบ้านยัง ดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ ส่วนทีมเยือนของเซาท์แฮมตัน 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ช่วงนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับ เกมเยือนก็ยังไว้ใจได้บ้างนะครับ ส่วนเลทเปิดมาในวันนี้นะครับ ให้วูฟเป็นต่อถึงปป-5 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลทล่าสุดกันนะครับ เลทเปิดมาในวันนี้ให้วูฟเป็นต่อปป-90 ต่อกับ เสียน้ำ96 ราคาแบบนี้ อาจารย์ Kendo dokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ ให้ลองเซาท์แฮมตันไปดีกว่าครับ บอล3หน้าแบบนี้กับราคาแบบนี้ น่าลองครับ ดูแล้วเซาท์แฮมตันวันนี้ไม่น่าแพ้นะครับ ดีไม่ดี ถึงพลิกชนะออกมาได้เลยทีเดียวนะครับ ลองไปเลยครับ ลองตามอาจารย์ Kendo มาได้เลยนะครับ อาจารย์ Kendo ลองไปแล้วนะครับ ส่วนก่อนจากกันในวันนี้ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP ก็ add ไลน์มาที่ dokoty789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างๆนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ add ไลน์ไปที่ @vipbit789 ได้เลยครับ ตอนนี้เขามีโปรดีๆนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ รับฟรีไปเลยครับ 100% ครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendo เคนโดคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ